เวลามัน ไหนลูก
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับกูเอกกับกูเอกวันนี้นะครับกูเอกวันที่8 ตุลาคมนะครับ กาชนกันตอนนี้สาบว่า1,220,000 20,000นะครับ1,220,000 บาทนะครับก็เรียกว่าปรับราคาเป็นครั้งที่3นู่นนะครั้งแรกไม่ใหญ่ถึงล้านนี่นะครั้งแรกเส้น8 เส้นนะวะกว่าละ4 เส้น
ข้างละหนึ่ง ข้างละ10,000 มือ400,000
ครับถ้ากับ820,000 ครับ
ว่านมือไม่เส้นเป็นหก
ครับแล้วถึงกับปรับไม่เป็น1,220,000
ครับ
ครั้งที่สองและก็ปรับเป็นครั้งที่สาม
1 ล้าน
1,220,000 บาทครับท่านผู้ชมครับนี่คือความมั่นอกมั่นใจของทางช่องควายนะครับ ขาวชาติพยัคฆ์ของนายวีโรจน์ขายโกเจพิวช่องเขานี่กับท่านเห็นอยู่แล้วนะครับว่า ที่เรามาท้ายนี่เห็นความสมบูรณ์ของวัวความพร้อมของวัว วันบ่ายนี้นะครับพบกันแน่นอนสนามเสาธงกับ มีกำนันจกนะครับ และก็มีหนาไปแวกว้าง มีหนาใจเต้าตรงหนาแจ้มเต้าตรงพร้อมที่มานี้จำนวนมากดีเดียวครับขอบคุณนาตุ๊ดนะครับที่พามาเยี่ยมทุกครั้งนะครับกตุกรถใบเด้งเด้งเด้งมาจากขอกนู้ออกขอกนี้ครับเราทำงานกันจ้องคนครับ และก็ที่มานี้ก็หลายๆคนที่อยู่บางหลังกองทางสนามนะครับก็ จนกระทั่งว่าสนามเต้าทงกับมีชื่อเสียงมีวัวดีๆก้าวรายการ จน7 8 9นะครับวันที่7ผ่านไปแล้วแต่ว่าทันต่อทันรองกันได้กันทางช่องควายแล้วครับวันนี้วันที่8วัวเก้าคู่เต็มนะครับวันนี้วันที่8วัวเก้าคู่เต็มคู่เอกการเดิมพันเพิ่มเป็นครั้งที่3นะครับ1,220,000 บาทครับที่เห็นอยู่นี้คือขาวชาติพยัคฆ์ของนายวิโรจน์ขายโกเจพิวช่องเขานะครับ ขาวชาติพยัคฆ์พันรอนพันนาวพันทึกเนื้อเสื้อตายมาจังหู้แล้วนะครับกาจนเดี๋ยวนี้กาจนกระบวนรุนนองแล้วครับ กับแดงห้ามมาสมุดของนายเอ็มกายโกที่คุณพลจังหวัดตรังถึงเราจะไปเยี่ยมเป็นลำดับถัดไปนะครับ ก็ขอบคุณมากๆทีเดียวกับว่าเช้านี้นะครับเรานี่เราบันทึกเทปกันตอน8 โมงกว่านะครับเพื่อให้ท่านได้เห็นความสมบูรณ์ล่าสุดครับ ขอบคุณทางทีมงานมากๆที่อนุญาตให้เข้ามาในสนามนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเราก็ไปเยี่ยม ขาวชาติพยัคฆ์มาแล้วครับเที่ยวนี้เรามาแล่แดงฮะมาสมุทรของนายเอ็มกายโคซี่คุณพลจังหวัดตรังนะครับ นี่คือแดงฮะมาสมุทรของนายเอ็มกายโคซี่คุณพลจังหวัดตรังครับอย่างที่ผมบอกว่า มีการเพิ่มเดิมพันกันถึง3 ครั้งนะครับครั้งแรกก็820,000ครั้งที่สองก็1 ล้านครับ20,000 บาทกับครั้งที่3ล่าสุดแรกแต่ว่านะครับทำสัญญากันไม่อีกครั้งก็เป็น1,220,000 บาท ท่านผู้ชมครับไม่ต้องกังวลนะครับนี่ผมท้ายตอนช่วง8 โมงกว่าๆกับวันนี้ช่วงบ่ายนะครับกากูนี้ได้ชนกันแน่นอนแต่ว่างวัวช่องเข้ากองเจพิวนะครับขายโคเจพิวกับขาวชาติพยัคฆ์กับแดงงามมาระมุดของนายเอ็มขายโคที่คุณพลจังหวัดตรังนะครับพอเรานึกถึงขายที่คุณพลก็ต้องนึกถึง ผู้ใหญ่เล็กนะครับ ผู้ใหญ่เล็กก็เป็นคนหนึ่ง บุคลากรท่านหนึ่งครับ ของห้วยยอด ของจังหวัดตรัง ที่สร้างทีมงานวัวชนไว้แข็งแรงนะครับ นี่รุ่นลูกเลยนะครับ ผู้ใหญ่เล็กท่านก็เพิ่งเสียชีวิตไปประมาณสัก 3-4 เดือนที่ผ่านมาครับ 4 เดือน 5 เดือนอะไรแล้วครับ ก็ช่วงนี้มีแต่ค่ายวัวชนกับให้ทายาทดูแลกันอยู่นะครับ วัวก็มีอยู่หลายๆ ตัวนะครับ ระดับเงินล้านครับ ที่ท่านเห็นๆ อยู่นี่ครับ แดงงามมหาสมุทรของนายเอ็ม ค่ายโคศรีขุนพลจังหวัดตรังครับ ครับ มีข้อคิดอยู่นิดนะครับ ขาวงามชาติพยัคฆ์เคยแพ้ของหมอตั้ม ชื่อว่าดำเจ้าสมุทร
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็คือแดงงามมหาสมุทร ท่านคิด <laughs> ลงท้ายด้วยมหาสมุทร <laughs> นั่นแหละ ใหญ่โตเท่าตั้มทั้งเพนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ เรามาเป็นแรงใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ขาวชาติพยัคฆ์ และก็แดงมหาสมุทรนะครับ เพื่อเป็นแรงใจนะครับ และก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณวิสูตร จันทร์ประทีปนะครับ หรือโกเมียวเมืองตรังครับ ที่มอบเสื้อสามารถพร้อมรางวัลและถ้วยเกียรติยศกับมาให้สำหรับวัวคู่นี้นะครับ ขอบคุณคุณวิสูตรนะครับ ครับ ก็กำนันจุกนะครับ และก็น้าไพห้วยขวางกับน้าชายเสาธง น้าแชมป์เสาธง พร้อมทีมงานครับ ขอเชิญท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กับทางสนาม มาเป็นกำลังใจกับวัวคู่นี้และคู่อื่นๆ รวมแล้วเก้าคู่นะครับ วันนี้วัวทั้งหมดมีเก้าคู่ครับ แจ้งกันมาเพื่อทราบนะครับ